สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนทบทวนกันในเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง2หลักตัวหาร1หลักและหาผลหารโดยการหารยาวนั่นเองนะคะ เรามาดูในตัวอย่างข้อที่1กันเลยค่ะ ในตัวอย่างข้อที่1 31หารด้วย7อันดับแรกนะคะก็คือให้เราค่ะตั้งหารยาว31หาร7และหารในอันดับแรกก็คือหารในหลัก10 7คูณอะไรนะคะที่ได้เท่ากับ30หรือใกล้เคียงกับ30มากที่สุด7คูณ0นะคะจะเท่ากับ0ในหลัก10ก็จะเท่ากับ0เพราะฉะนั้น0ลบ31ลบ0ก็จะเท่ากับ31นั่นเองนะคะ แล้วก็ชัก1ลงมา7คูณอะไรนะคะในหลักหน่วยของเรา7คูณอะไรที่ได้เท่ากับ31หรือใกล้เคียงกับ31มากที่สุด ก็จะได้เท่ากับ7คูณ7 3 21 7 4 28เราก็ใส่4ไว้ด้านบนนะคะแล้วก็28เป็นผลคูณที่ได้นะคะเมื่อได้2จำนวนนี้แล้วก็นำมาลบกันก็จะกลายเป็นเศษนั่นเองค่ะคำตอบของเรานะคะที่ได้ก็คือ4เศษ3และการตรวจคำตอบว่าคำตอบของเราที่เราคิดมาเมื่อกี้นี้ถูกหรือไม่ แน่นอนว่าเอา4ไปคูณกับ7ก็คือ4คือคำตอบ7คือตัวหารได้เท่าไหร่แล้วไปบวกกับเศษ ได้เท่ากับ31ดังนั้นแล้วค่ะ4เศษ3ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเพราะว่า31ที่เราตรวจคำตอบตรงกับ31ในโจทย์ในตัวตั้งของโจทย์นั่นเองนะคะเรามาดูในตัวอย่างข้อที่2ค่ะ25หารด้วย7เราก็ตั้งหารเลยนะคะ25หาร7เราอันดับแรกมาหารในหลัก10 7คูณอะไรที่ได้เท่ากับ20หรือใกล้เคียงกับ20มากที่สุด7คูณ0ในกรณีที่7คูณ0 0เราไม่เขียนก็ได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ในหลักข้างหน้าในหลัก10นะคะ7ต่อไปค่ะ7คูณอะไรที่ได้เท่ากับ25หรือใกล้เคียงกับ25มากที่สุด ก็จะเป็น7 3 21แล้วก็ใส่3และผลคูณที่ได้ก็คือ7คูณ3เท่ากับ21และนำ2จำนวนนี้ค่ะมาลบกันก็จะได้เท่ากับ4นั่นเองนะคะและคำตอบที่เราจะต้องตอบนะคะก็คือ3เศษ4ค่ะและการตรวจคำตอบเช่นเดิมค่ะก็คือนำผล ตัวหารคูณกับผลหาร และได้เท่าไหร่แล้วก็นำมาบวกกับเศษค่ะ ผลหารก็คือ7ผลหารก็คือ 3 ตัวหารก็คือ7นะคูณกัน7 3 21 บวกกับเศษอีก 4 ก็จะเท่ากับ 25 ซึ่ง 25 นี้เท่ากับตัวตั้งของโจทย์พอดี ดังนั้นแล้วค่ะ 3 เศษ 4 ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เรามาดูในตัวอย่างข้อที่ 3 กันค่ะ 26 หารด้วย 3 วิธีทำเราก็ตั้งโจทย์ตั้งหารนะคะ 3 คูณอะไรในหลัก 10 ที่ใกล้เคียงกับ 20 หรือเท่ากับ 10 ใกล้เคียงหรือเท่ากับ 20ไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่เขียนก็ได้นะคะ ก็คือละไว้ค่ะ และถัดไปค่ะ ในหลักหน่วยรวมไปด้วยเลยก็เป็น 3 คูณอะไรที่ได้เท่ากับ 26 หรือใกล้เคียงกับ 26 มากที่สุด ก็จะเป็น 3 คูณ 3 8 24 นั่นค่ะนั่นเองนะคะ เพราะว่า 3 9 27 27 มันเกิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดลงมาเป็น 3 8 24 นะคะแล้วเราก็เขียน 24 เมื่อได้แล้วเราก็นำมาลบกันค่ะ ก็จะเท่ากับ 2 ดังนั้นตอบก็คือ 8 เศษ 2 นั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบว่าคำตอบที่เราคิดนี้ถูกหรือไม่ ก็คือนำ8ไปคูณกับ 3 และบวกด้วย 2 8 3 24 บวกอีก 2 เท่ากับ 26 26 เท่ากับโจทย์ตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในวันนี้ค่ะคุณครูก็จะให้เด็กๆค่ะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 8 หน้าที่ 9 และหน้าที่ 10 นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 3 หน้าด้วยกันค่ะ และในวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ